ยังอยู่กันที่เรื่องของเยาวชนค่ะไปดูที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นค่ะโดยวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นอำเภอชนบทนะคะได้จัดโครงการรอดอ New Gen ค่ะหล่อหลอมให้เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยมีความเข้มแข็งยึดมั่นในความรักความสามัคคีของหมู่คณะสังคมส่วนรวมและเป็นรอดอจิตอาสานะคะที่พร้อมอุทิศตนเพื่อสังคมค่ะ ที่ศูนย์ฝึกย่อยวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นค่ะอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นพลตรีกิติพงษ์เนื่องชมพูผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สยี่สิบสาม เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารของศูนย์ฝึกย่อยวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยทำการฝึกตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมารวม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นายตามโครงการรอดอ New Gen แปด ประการ
พลตรีกิตติพงษ์เนื่องชมพู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สยี่สิบสาม ได้กล่าวให้กำลังใจและชื่นชมนักศึกษาวิชาทหารว่า ผลจากความมุ่งมั่นตั้งใจและมีการและการมีส่วนร่วมในการฝึก หล่อหลอมให้เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย มีความเข้มแข็ง ให้ยึดมั่นในความรักความสามัคคีของหมู่คณะ สังคม ส่วนรวม และเป็นรดจิตอาสาที่พร้อมอุทิศตนเพื่อสังคม ด้วยการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อสังคมทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น จนเกิดเป็นนิสัยจิตอาสา และไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดทุกชนิด มีความคิดสร้างสรรค์ รู้เท่าทันต่อสังคมยุคใหม่ หน้าที่ที่สำคัญคือการเป็นกำลังพลสำรองของกองทัพ จะมีหน้าที่สนับสนุนกำลังประจำการ และทำการฝึกให้มีความพร้อมก่อนการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับ
ธีรพลศรีสุทัศน์ผู้บังคับกองร้อยที่หนึ่งนักศึกษาวิชาทหาร